คลิปตื่นตี 5ปลุกลูกไปโรงเรียนมาแล้วจ้า แต่วันนี้เนี่ยเสียงพากย์อาจจะเหมือนเป็ดนิดนึงติดๆขัดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่สบายค่ะคออักเสบแล้วก็ตัวรุมๆนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ลืมนะคะ ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ตื่นเสร็จแล้วก็ยังไม่ปลุกลูกหรอกค่ะ ลงมาเปิดไฟเปิดม่าน รับแสงตะวันแสงจันทร์แสงดาวก่อนนะคะทุกคนจ๋าเป็นแม่ค้าเนี่ยห้ามป่วยห้ามลาห้ามตายค่ะ ใจพร้อมกายพร้อมค่ะชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะนะคะณจุดนี้นี่สภาพดิฉันควรนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ล่อแร่มาก แต่ว่าถ้าไม่สุดจริงๆก็จะไม่ไปนะคะ เป็นคนที่ถ้าป่วยแค่ไหนไม่ admit โรงพยาบาลก็ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นคนเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้ไม่สามารถนอนนิ่งๆได้จริงๆนะทุกคน ก็ยังคงตื่นตี 5ทำธุรกรรมปกติค่ะไลฟ์สดตั้งกล้องถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ตัดคนตัดคลิปแต่ว่าระหว่างที่พากย์ไปเนี่ยเสียงก็จะไม่มีแล้วขาดหายแล้วแต่ว่าสู้มากค่ะทุกคน ฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋าขึ้นบ้านแบบเรี่ยวแรงเหมือนวิญญาณเนี่ยหลุดเป็นล่องลอยอยู่ในนรกค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปลุกลูกสาวแล้วเพราะตอนนี้มันก็ตี 5:30แล้วค่ะปลุกน้องนานีก่อนเลยนะคะเพราะน้องนานีชอบทนเวลาบาดเจ็บแบบ5นาที3นาทีลูกบ้านใครเป็นบ้างนะคะ แล้วก็มาปลุกน้องนาโนต่อเลยค่ะ แต่ก่อนไปปลุกน้องนาโนนั้นนะคะเราก็ต้องมาเล่นกับเจ้าชายเย็นก่อนนะคะ เป็นแมวขาสั้นที่น่ารักอุ้ยเวลาเหนื่อยๆนะได้อุ้มมาแล้วรู้สึกแบบใจฟูมากแล้วก็ปลุกน้องนาโนนะคะว่าน้องนาโนตื่นลุกไปโรงเรียนได้แล้วตอนนี้ตี 5:30แล้วค่ะน้องนาโนก็คือจะเป็นเด็กที่ปลุกง่ายมากค่ะตื่นแล้วแต่สภาพแบบเฮ้ยแม่หนูอยากนอนต่ออีกสักประมาณ3ชั่วโมงได้ไหมนะคะระหว่างนี้นะคะที่ลูกอาบน้ำกันดิฉันก็มาเลือกชงเลือกชุดค่ะเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันล้างหอยนะคะ เพื่อไปขึ้นไลฟ์สดในยามเช้าค่ะ แต่ว่าสภาพร่างเนี่ยก็ไม่ไหวค่ะ แต่ใจก็อย่างที่บอกว่าเรามาเลือดนักรบเรามาทายาทบางระจันอีดอยสู้เขาโอ้โหเหป่วยแค่ไหน ก็อย่าโทรมนะคะใจพร้อมกายพร้อมบางทีกูก็ไม่ไหวเฮ้อจอยจอยจอยมึงเป็นใคร มึงคือทายาทอสูรก็เป็นไปเรื่อยเลยเดี๋ยวเป็นนักรบเดี๋ยวเป็นปีศาจนี่นอกนะคะกูอยากเป็นโดเรมอนแล้วตอนนี้อยากจะล้วงกระเป๋าวิเศษแบบหยิบเพชรหยิบเงินหยิบทองมากูจะได้ไม่ต้องเหนื่อย อีจอยพักมึงไม่ใช่นางเอกช่องคลอดค่ะ มึงคือนางมันร้ายทางช่องฟิตค่ะมาร้องห่มร้องไห้อะไรฮะอ่ะทาครีมผิวหน้าลงกันดงกันแดดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูน้องนาโนก่อนนะคะว่าแต่งตัวกันเสร็จหรือยังเพราะวันนี้มีกิจกรรมที่โรงเรียนต้องรีบไปแต่เช้านะคะอ่ะก็มาหวีผมให้น้องนาโนนะคะทุกคนจ๋าส่วนน้องนานินั้นนะไม่ต้องพูดถึงค่ะเขาก็ไม่ค่อยให้แม่เนี่ยไปยุ่งวุ่นวายกับหัวเขาเท่าไหร่ค่ะนอกจากวันไหนสระผมดึกๆแล้วจะเรียกแม่เป่าผมให้หนูหน่อยค่ะ <laughs> น้องนาโนนะคะก็จะเป็นเด็กที่ไม่ชอบตัดผมเลยแก ผมยาวจะถึงก้นอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ลูกสาวฉันน่าจะเป็นราพันเซลให้ได้แล้วมั้งตอนนี้แต่น้องนานิเนี่ยโอ้โหอีกนึงจะโกนหัวแล้วค่ะตัดประมาณจะติ่งหูอยู่แล้วตอนนี้นะคะเป็นแฝดที่ไม่ได้เหมือนกันเลยค่ะอ่ะพอน้องนาโนนานิแต่งตัวเสร็จอีแม่ก็ได้เวลาลงไปข้างล่างแล้วค่ะทำอะไรคะชงกาแฟกินค่ะ <coughs> โอเคขอโทษค่ะนะอ่ะชงกาแฟกินค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าจอยเนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆนะคะ กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะขึ้นไลฟ์สดทำงานทำงานแล้วนี่ฉันเอาแก้วน้องหมีเนยมาโชว์อุ้ย นี่ฉันชอบน้องหมีเนยมากเลยนะคะฉันก็พยายามนะคะอุดหนุนทุกอย่างที่น้องเนี่ยขายนะคะจนตอนนี้จะไม่มีแดกอยู่แล้วค่ะทุกคนจ๋าก่อนจะขึ้นไลฟ์ก็แวะมาเติมพลังหรือว่ามาหมดพลังกับอีไข่มุกก็ไม่รู้นะคะมาเช็คคงเช็คข้าวเช็ค แบบนึงนะทุกคน <laughs> เจ็บคอมาเช็คคงเช็คข้าวนะคะ แล้วก็เช็คน้ำน้องว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะแล้วก็มานั่งดื่มด่ำกาแฟนะคะท่ามกลางธรรมชาติอันร้อนรุ่มนะคะ หน้าหนาวกี่โมงบอกกูด้วย กูเนี่ยเตรียมเสื้อขนหมามาใส่แล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็มาดูต้นคริสต์มาสต้นจริงที่เราเนี่ยตัดตกแต่งเอาไว้เพื่อพันไฟแล้วก็ติดของขวัญนะคะเดี๋ยวเราจะตกแต่งช่วงเดือนธันวานะแล้วก็ได้เวลาไลฟ์สดขายของแล้วค่ะทุกคนขึ้นไปเลยช่องฟิตช่องคลอดช่องลมช่องสังผีจะไลฟ์สดทุกวันตั้งแต่7:30เป็นต้นไปมาเมาท์มอยหอยสังมาสอบถามสกินแคร์ความสวยความงามคุยกับจอยได้นะคะ พอไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินข้าวต้มเพราะว่าป่วยค่ะทุกคนแต่วันนี้ไลฟ์สดไม่นานหรอกประมาณแค่3ชั่วโมงนะคะปกติจะไลฟ์ยาวกว่านี้แต่ด้วยที่เจ็บคอมากๆก็ลงไลฟ์ก่อนแล้วก็มานั่งกินข้าวต้มแล้วก็เดี๋ยวจะกินยานะคะทุกคนแล้ววันนี้นัดกับลูกไว้ว่าจะไปรับลูกนะคะป่วยแค่ไหนก็ต้องไปค่ะทุกคนค่ะก็นั่งรถไปรับน้องนานีนาโนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ไปถึง <laughs> ระหว่างภาคไปนะคะทุกคนจ๋าตอนนี้หอบเป็นจังหวะสามช่าแล้วหายใจไม่ทันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยอาการสาหัสมาก ถ้าคืนนี้ไม่หายเนี่ยอาจจะต้องไปโรงพยาบาลพรุ่งนี้นะคะแล้วอีพ่อเนี่ยก็ลงไปข้างล่างล่ะ ไม่ได้ลงไปรับลูกนะคะ ลงไปซื้อข้าวซื้อขนมให้อีแม่ค่ะ เพราะอีแม่เนี่ยต้องกินยาตอนเย็นด้วยนะคะ เราก็เลยกินแซนด์วิชบนรถนะคะ ระหว่างรอลูก แล้ววันนี้เราก็มาถึงเวลารับน้องเนี่ยก่อนล่วงหน้า1ชั่วโมงค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาวนานมากนะคะ นอนแล้วนอนอีกนะคะ แล้วสภาพฉันก็ดูสิ <laughs> หน้าเนอร์ดูอิดโรยมากอ่ะ โอ้ยเฮ้ย ใจสู้หรือเปล่า ไหวไม่ไหวแล้วดูสภาพไม่น่าจะไหวแล้ว แต่ยังร้องเพลงได้ก็แปลว่าโอเคอยู่อ่ะได้เวลาลงไปรับลูกแล้วค่ะ3:30นะคะ อีพ่อก็เป็นคนเดินไปรับแล้วก็น้องนานิมาแล้วค่ะ แต่น้องนาโนไปไหนคะเข้าเซเว่นค่ะ แล้วอีพ่อก็ลงไปรับน้องนาโนอีกรอบนะคะ เพราะว่าก่อนกลับสองสาวเนี่ยจะต้องมีขนมมากินบนรถค่ะ ระหว่างทางอีแม่ก็ปวดขี้ปวดเยี่ยวค่ะป้าจอยจี้ขี้ทุกปั๊มกลับมาอีกแล้ว เห็นปั๊มไม่ได้นะคะ หูรูดไม่ดีตื่นเต้นอยากจะขี้อยากจะเยี่ยวค่ะ แล้วก็แวะซื้ออาหารให้น้องไข่มุกเขาค่ะ เพราะอาหารน้องไข่มุกเขาโม